ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1,537 ถึง 1,538 การเปลี่ยนแปลงของลู่ชง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ดีๆมาก จางเซเวียนเฝ้ามองผู้พยากรณ์จิตวิญญาณที่อยู่ตรงหน้าเขาลดขนาดร่างลงจนเท่ากับคนธรรมดาแล้วชายหนุ่มคนหนึ่งที่ดูสุขุมก็ปรากฏตัวขึ้นเขาอดพยักหน้าด้วยความดีใจไม่ได้ ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากลูกศิษย์ของเขาที่มุ่งหน้าไปยังดินแดนโบราณของผู้พยากรณ์จิตวิญญาณลู่ชง ครั้งแรกที่เขารับชายหนุ่มเป็นศิษย์อีกฝ่ายทั้งเงียบขรึมและเก็บตัวอันที่จริงเขาไม่พูดอะไรเลยสักคำอยู่หลายปีเพราะเกรงว่าคู่ต่อสู้จะหาตัวพบแต่ตอนนี้เขากลายเป็นชายหนุ่มที่กล้าเยาะเย้ยแม้แต่กับรองประธานสภาปรมาจารย์ นั่นเป็นสัญญาณว่าในที่สุดลู่ชงก็ก้าวพ้นจากความบอบช้ำที่ได้รับจากการสังหารหมู่ในตระกูลของเขาแล้ว พูดกันตามตรงจางเซเวียนไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปราดเปรื่องหรือแม้แต่ความแข็งแกร่งของลูกศิษย์ของเขามากนัก เพราะเมื่อมีเขาอยู่ด้วยไม่ว่าลูกศิษย์ของเขาจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอแค่ไหนเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถบ่มเพาะคนเหล่านั้นให้กลายเป็นกลุ่มอำนาจใหญ่ของโลกได้ ดังนั้นจางเซเวียนจึงให้ความสำคัญกับนิสัยและบุคลิกของลูกศิษย์มากกว่า นิสัยและบุคลิกจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเส้นทางและโชคชะตาของแต่ละคน มีแต่ผู้ที่เอาชนะใจตัวเองได้เท่านั้นที่จะก้าวขึ้นถึงจุดสูงสุดได้สำหรับจางเซเวียนนั่นเป็นคุณสมบัติเพียงข้อเดียวที่เขารู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญจะต้องมี ในอีกด้านหนึ่งคนที่ไร้แรงบันดาลใจและเกียจคร้านเอาแต่ใช้เวลาอันมีค่าครุ่นคิดว่าจะเยาะเย้ยและคุยโวโอ้อวดกับคนอื่นอย่างไรแทนที่จะตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนวรยุทธ์คนแบบนั้นจะไม่มีทางกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ต่อให้มีอาจารย์ที่ดีเลิศและทรัพยากรชั้นยอดขนาดไหนก็ตามซึ่งคนแบบที่เขากำลังพูดถึงอยู่ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากซุนฉาง ซุนฉางติดตามเขามานานแล้วใช้ทรัพยากรของเขาไปก็มาก แต่ลงท้ายก็ยังอ่อนแอที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ได้ยินคำชมเชยของท่านอาจารย์ลู่ชงตาโตด้วยความตื่นเต้นขณะประสานมือท่านอาจารย์ผมประสบความสำเร็จในการปลุกสภาวะจิตวิญญาณประจันบานแล้ว ผมเห็นแล้วล่ะจางเซเวียนตอบยิ้มยิ้ม ในครั้งนั้นลู่ชงยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยชีวิตเขาและลงเอยด้วยการได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะรัฐทายาทแห่งอาณาจักรชวนหยวนเขาสลบและหลับลึกไปนานจางเซเวียนต้องผ่านความยากลำบากไม่น้อยกว่าจะปลุกลู่ชงให้ฟื้นจากสภาวะโคม่าได้และพบว่าจิตวิญญาณของลู่ชงมีขนาดใหญ่มากซึ่งเมื่อไรก็ตามที่ถูกปลุกขึ้นมา ก็แน่นอนว่าเขาจะมีพละกำลังมหาศาล ดูจากการที่ตอนนี้ลู่ชงสามารถปั่นหัวได้แม้แต่กับเหรินชิงหยวนก็ชัดเจนว่าเขาประสบความสำเร็จในการปลุกสภาวะจิตวิญญาณประจันบานและควบคุมมันได้อย่างเต็มที่แล้ว เพราะไม่มีวิธีอื่นที่จะทำให้เขาจะยกระดับวรยุทธ์ได้ขนาดนี้ภายในระยะเวลาเพียงปีเดียว ได้เห็นรอยยิ้มของท่านอาจารย์ลู่ชงรู้สึกอบอุ่นอยู่ภายในเหมือนกับว่าในที่สุดงานหนักที่เขาลงทุนลงแรงมาตลอดปีก็ผลิอกออกผลเขาพยักหน้าและรีบยื่นตราประทับสภาปรมาจารย์ที่นำมาจากเหรินชิงหยวนให้จางเซเวียนท่านอาจารย์ผมจะฝากสิ่งนี้ไว้กับคุณก่อนถ้าตาเฒ่านั่นเอาคืนไปได้เราจะไม่มีโอกาสรับมือกับเขาได้อีก จางเซเวียนเข้าใจความจริงข้อนี้ดีจึงเอื้อมมือมารับตราประทับสภาปรมาจารย์ไป เหตุผลที่ลู่ชงฉกฉวยเอาตราประทับสภาปรมาจารย์จากเหรินชิงหยวนมาได้ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแกร่งกว่าแต่เป็นเพราะเมื่อไรก็ตามที่ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณจงใจปกปิดตัวเอง ก็ยากที่นักรบคนไหนๆจะหาเจอยิ่งไปกว่านั้นเหรินชิงหยวนมัวสนใจเว่ยหรูเยียนอยู่ด้วยสองปัจจัยนี้ลู่ชงจึงถือโอกาสตอนที่อีกฝ่ายไม่ทันระวังตัวฉกฉวยเอาตราประทับสภาปรมาจารย์มาได้ ถ้าเหรินชิงหยวนไหวตัวทันและตอบโต้เขาตั้งแต่แรกต่อให้ลู่ชงแข็งแกร่งกว่าตอนนี้อีก2 เท่าก็ไม่มีทางชิงมันมาจากมือของเหรินชิงหยวนได้เลย ทันทีที่จางเซเวียนสัมผัสตราประทับสภาปรมาจารย์เขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับมันขึ้นมาราวกับว่าตรานั้นถูกสร้างมาเพื่อเขาและเขาสามารถทำให้มันยอมจำนนและใช้งานได้ทุกเมื่อที่ต้องการ จางเซเวียนถึงกับผงะมันเกิดอะไรขึ้น เขาแน่ใจว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสตราประทับสภาปรมาจารย์และคิดว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมของล้ำค่าที่แข็งแกร่งกว่าตัวเอง แต่เมื่อถือมันไว้ในมือก็รู้สึกราวกับว่าเป็นของล้ำค่าที่เขาหลอมขึ้นเองมันมีทั้งความรักและความหลงไหลในตัวเขา หรือเราควรจะพยายามซึมซับมันจางเซเวียนสงสัยขณะที่ยื่นมือออกไปพยายามจะหยดเลือดลงไปบนนั้น แต่ยังไม่ทันจะได้ทำก็พลันรู้สึกถึงแรงกดดันหนักหน่วงที่ถาโถมลงมาจากด้านบนเมื่อเงยหน้าขึ้นดูก็เห็นปรมาจารย์ระดับ9ดาวทุกคนมารวมตัวกันต่างคนต่างเรียงตัวตามจุดต่างๆเพื่อสร้างค่ายกลที่ทำให้เกิดประกายแสงขนาดใหญ่ขึ้นกลางอากาศ ท่านอาจารย์นั่นคือค่ายกลปกป้องเมืองของสมาพันธ์นานาจักรวรรดิมันสร้างขึ้นโดยมีสภาปรมาจารย์ของสมาพันธ์นานาจักรวรรดิเป็นศูนย์กลางใช้ป้องกันศัตรูที่จะเข้ามาคุกคามความปลอดภัยของสมาพันธ์นานาจักรวรรดิดูเหมือนปรมาจารย์ระดับ9ดาวพวกนั้นกำลังจะเปิดใช้งานมันเว่ยหรูเยียนพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หลังจากได้รู้ว่าท่านอาจารย์ของเธออยู่ที่สมาพันธ์นานาจักรวรรดิเว่ยหรูเยียนก็รีบรวบรวมความรู้เกี่ยวกับสมาพันธ์นานาจักรวรรดิเอาไว้เพื่อเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จให้กับแผนการช่วยเหลือท่านอาจารย์ ค่ายกลปกป้องเมือง ใช่แล้วตัวค่ายกลนี้ไม่ได้ทรงพลังมากนัก แต่เมื่อมีปรมาจารย์ระดับ9ดาวมากมายผนึกพลังปราณเข้าด้วยกัน มันก็กลายเป็นแหล่งพละกำลังที่เราไม่อาจประมาทมันได้เว่ยหรูเยียนอธิบาย หลายปีมาแล้วที่สภาปรมาจารย์ประสบความสำเร็จในการผลักดันเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นออกจากทวีปแห่งปรมาจารย์ซึ่งความแข็งแกร่งของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ก็มีบทบาทมาก แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ สภาปรมาจารย์ได้ก่อตั้งสาขาของตัวเองทั่วทั้งทวีปซึ่งแต่ละสาขาก็ได้สร้างค่ายกลขนาดใหญ่ขึ้นในเมืองที่ตัวเองอยู่ค่ายกลขนาดใหญ่เหล่านี้คงทนอยู่ยาวนานหลายปี โดยได้รับการหล่อเลี้ยงจากพลังจิตวิญญาณที่อยู่โดยรอบเมื่อเกิดการบุกรุกขึ้นพวกเขาก็สามารถเรียกพละกำลังทำลายล้างออกมาได้ทันทีที่เปิดใช้งานมัน เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้สมาพันธ์นานาจักรวรรดิไม่ใช่กลุ่มอำนาจที่อ่อนแอดังนั้นค่ายกลปกป้องเมืองจึงมีพละกำลังไม่น้อยและเมื่อผนวกเข้ากับการผนึกกำลังของปรมาจารย์ระดับ9ดาวจำนวนมากเมื่อมันถูกเปิดใช้งานก็จะมีพละกำลังมหาศาลชนิดที่แม้แต่ปรมาจารย์หยางก็ยังรับมือได้ยาก ท่านอาจารย์วางใจเถิดด้วยวิชาการทะลุของจิตวิญญาณของผมและศาสตร์แห่งยาพิษของศิษย์น้องต่อให้ค่ายกลจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ไม่อาจขังพวกเราไว้ตรงนี้ได้ง่ายยอลู่ชงตอบพร้อมกับยิ้มอย่างมั่นใจ การเดินทางไปยังดินแดนโบราณของเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณทำให้เขาเติบโตขึ้นอีกมากลู่ชงไม่ใช่ชายหนุ่มที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อีกต่อไปเหมือนกับเว่ยหรูเยียนเขากลายเป็นผู้กุมอำนาจคนหนึ่งของทวีปแห่งปรมาจารย์ทุกถ้อยคำและการกระทำของเขาบ่งบอกความสง่างามและทำให้ใครต่อใครเกิดความยำเกรงไม่กล้าปะทะกับเขา ใช่ค่ายกลนี้อาจทรงพลังจนฉันเผชิญหน้ากับมันตรงๆไม่ได้แต่ถ้าเป็นแค่การหลบหนีล่ะก็ไม่มีปัญหาเลยเว่ยหรูเยียนตอบขณะที่รังสีพิษของเธอแก่กล้าขึ้นดูเหมือนพร้อมจะกวาดล้างทุกอย่างโดยรอบและแผดเผาทุกสิ่งที่เข้ามาขวางทาง เห็นลูกศิษย์ทั้งสองมีความมั่นใจจางเซเวียนตอบยิ้มมอเรื่องหนีนะผมไม่เคยกังวลถึงวรยุทธ์ของผมจะไม่สูงนัก แต่ถ้าผมคิดจะหนีก็ไม่มีทางที่พวกนั้นจะยับยั้งผมไว้ได้หรอก ระดับวรยุทธ์ของเขาอ่อนได้กว่าลูกศิษย์ทั้งสองแต่สำหรับเรื่องค่ายกลก็ไม่แตกต่างอะไรกับของขวัญจากคู่ต่อสู้นับตั้งแต่เขาเดินออกจากอาณาจักรเทียนเซเวียนก็ไม่เคยเจอค่ายกลไหนที่กักขังเขาไว้ได้มาก่อน แล้ว เว่ยหรูเยียนกับลู่ชงมีสีหน้างุนงง ในเมื่อท่านอาจารย์หลบหนีออกจากวงล้อมนี้ได้ทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้ล่ะ ถึงพวกเขาจะประคองสถานการณ์ได้แต่ก็ไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมนัก ผมยังออกไปตอนนี้ไม่ได้ศิษย์พี่เจ้าอยากของคุณน่าอยู่ในช่วงเวลาคับขันของการฝึกฝนวรยุทธ์ถ้าเราออกไปตอนนี้การที่ความพยายามของเธอจะสูญเปล่าก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เธออาจถึงกับเสียชีวิตได้จางเซเวียนอธิบาย ศิษย์พี่เจ้าอยากฝึกฝนวรยุทธ์ที่ไหนกันได้ยินว่าศิษย์พี่ก็อยู่ที่นี่ทั้งคู่ถึงกับชะงัก จางเซเวียนใช้พลังปราณพันร่างของเจ้าอย่าไว้แน่นจนเหมือนรังไหมแม้แต่ลู่ชงกับเว่ยหรูเยียนก็ไม่อาจมองทะลุรังไหมได้จึงไม่คิดว่าวัตถุที่แผ่เจตนาสังหารของเผ่าพันธุ์ปีศาจออกมานี้จะเป็นศิษย์พี่ของพวกเขา เธออยู่ในนั้นมีบางอย่างเกิดขึ้นกับทางเดินพลังปราณของเธอเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จผมจึงใช้พิมพ์เขียวของเครือข่ายทางเดินพลังปราณที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิมเพื่อสร้างทางเดินพลังปราณใหม่ให้เจ้าหย่าซึ่งผลข้างเคียงก็คือเธอแผ่รังสีนั้นออกมาจางเซเวียนอธิบาย สร้างทางเดินพลังปราณขึ้นใหม่ ใช้พิมพ์เขียวของเครือข่ายทางเดินพลังปราณที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิม เว่ยหรูเยียนกับลู่ชงอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ทั้งคู่ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน แน่นอนว่ามีแต่ท่านอาจารย์เท่านั้นที่จะเก่งกล้าบ้าบิ่นพอจะทำเรื่องแบบนี้ได้ ในเมื่อศิษย์พี่อยู่ที่นี่เราก็ต้องปกป้องเธอด้วยชีวิตเว่ยหรูเยียนประกาศขณะยืดตัวตรง ท่านอาจารย์ของเธอยินดีเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เป็นปรมาจารย์มากมายโดยปราศจากความหวาดกลัวเพื่อประโยชน์ของศิษย์พี่แล้วในฐานะลูกศิษย์พวกเธอจะต้องกลัวอะไร อย่างมากที่สุดก็แค่ตายด้วยกัน ผมสาบานว่าจะปกป้องท่านอาจารย์และศิษย์พี่เช่นกันลู่ชงประกาศอย่างมุ่งมั่น ผมเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณแต่ไม่ต้องห่วงพวกนั้นฆ่าเราไม่ได้ง่ายๆหรอกถึงจะมีค่ายกลนั่นก็เถอะสำหรับตอนนี้ผมอยากให้คุณทั้งคู่คุ้มกันผมไว้ระหว่างที่ผมศึกษาตราประทับอันนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะใช้ตรานี้พาพวกเราออกจากสถานการณ์คับขันนี้ได้จางเซเวียนสั่งการก่อนจะหันกลับไปศึกษาตราประทับสภาปรมาจารย์ ตอนที่ 1538 สภาปรมาจารย์วิ่งหนี ในเมื่อมันเป็นตราประทับสภาปรมาจารย์ก็น่าจะมีความสามารถในการออกคำสั่งหรือเรียกรวมพลปรมาจารย์ได้หากเขาทำให้มันยอมจำนนได้สำเร็จก็คงจะหาทางออกจากสถานการณ์คับขันนี้ได้โดยไม่ต้องเกิดการนองเลือด จางเซเวียนกำตราสัญลักษณ์ไว้แน่นและเพ่งสมาธิข้อบกพร่อง ฟึบ หนังสือเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในสมอง ตราประทับสภาปรมาจารย์ของสภาปรมาจารย์ของล้ำค่าที่หลอมขึ้นโดยนักปราชญ์โบราณคนหนึ่งมีส่วนประกอบของเลือดศักดิ์สิทธิ์3หยดของปรมาจารย์คงมีประสิทธิภาพน่าทึ่งในการโจมตีจิตวิญญาณข้อบกพร่องตรวจจับไม่ได้ จางเซเวียนถึงกับตัวแข็งตรวจจับไม่ได้หมายความว่าอย่างไร ตลอดการเดินทางของเขาเขาได้เห็นอาวุธมากมายหลายระดับซึ่งไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่หลอมโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถไร้เทียมทานหรือช่างตีเหล็กมือใหม่เขาก็หาข้อบกพร่องในอาวุธนั้นได้อย่างง่ายดายไม่มีความลับใดที่จะถูกปกปิดจากหอสมุดเทียบฟ้าได้ แต่หนังสือที่ห้องสมุดเทียบฟ้าประมวลขึ้นจากตราประทับสภาปรมาจารย์นั้นบอกชัดเจนว่าไม่สามารถตรวจจับข้อบกพร่องได้ มันเกิดอะไรขึ้น ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในสมองของจางเซเวียนหรือปรมาจารย์คงมีสภาวะที่ปฏิเสธการทำนายโดยสิ้นเชิงเช่นกัน เหล่าผู้หยั่งรู้พบว่าสภาวะที่ปฏิเสธการทำนายอย่างสิ้นเชิงนั้นไม่สามารถมองทะลุได้และแม้แต่หอสมุดเทียบฟ้าก็ยังพิจารณาสภาวะนั้นได้ยากทั้งตัวเขาและหลัวลั่วชิงมีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายอย่างสิ้นเชิงและนั่นอธิบายได้ว่าทำไมหอสมุดเทียบฟ้าจึงใช้งานไม่ได้กับทั้งคู่ ในเมื่อตราประทับสภาปรมาจารย์ทำจากหยดเลือดศักดิ์สิทธิ์3หยดของปรมาจารย์ของบางทีเหตุผลที่หอสมุดเทียบฟ้าไม่สามารถตรวจจับข้อบกพร่องในตราประทับนั้นได้ก็อาจเป็นเพราะสภาวะปฏิเสธที่ปฏิเสธการทำนายอย่างสิ้นเชิงของเขาส่งผลกระทบต่อหอสมุดเทียบฟ้า จางเซเวียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ทายาทน้อยแห่งตระกูลจางก็มีสภาวะนั้นเหมือนกันจึงไม่ใช่เรื่องน่าตกใจที่บุคคลผู้ยิ่งใหญ่อย่างปรมาจารย์คงจะมีสภาวะที่ปฏิเสธการทำนายอย่างสิ้นเชิง และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำผ่านพ้นกับดักมากมายที่เผ่าพันธุ์ปีศาจได้วางไว้และลงท้ายก็สร้างยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองให้กับมวลมนุษย์ แต่ถ้าเราไม่รู้ข้อบกพร่องของตราประทับจะทำให้มันยอมจำนนได้อย่างไรจางเซเวียนขมวดคิ้ว ที่ผ่านมาเมื่อไรก็ตามที่เขาต้องการทำให้อาวุธยอมจำนนเขาจะเริ่มด้วยการหาข้อบกพร่องของมันแล้วจี้จุดข้อบกพร่องนั้นเพื่อทำให้มันยอมแพ้ซึ่งหากใช้วิธีปกติทั่วไปต่อให้เป็นแค่อาวุธระดับเซียนธรรมดาสามัญก็ยังต้องใช้เวลา 1-2 ปีกว่าจะทำให้มันยอมจำนนได้ซึ่งแน่นอนว่าจางเซเวียนไม่มีเวลาจะเสียมากขนาดนั้น ลองใช้เลือดของเราก็แล้วกัน จางเซเวียนเคาะนิ้วแล้วเลือดหยดหนึ่งก็หยดจากปลายนิ้วของเขาลงไปบนตราประทับ วิง ราวกับกลีบบัวที่เรียบระรื่นหยดเลือดของเขาไหลวนบนผิวหน้าของตราประทับนั้นไม่มีสัญญาณว่าจะถูกซึมซับเข้าไปหลังจากไหลวนอยู่ครู่หนึ่งตราประทับก็ร่วงลงกับพื้น จางเซเวียนเลิกคิ้ว ของล้ำค่าโดยทั่วไปจะซึมซับหยดเลือดที่เข้าไปสัมผัสมันอย่างรวดเร็วเพื่อรับเอาเจตจำนงที่ไหลเวียนอยู่ในหยดเลือดนั้นแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ตราประทับสภาปรมาจารย์ไม่ยอมรับเลือดของเขานี่เป็นครั้งแรกที่จางเซเวียนได้เห็นของล้ำค่าแบบนี้ มันแสดงความคุ้นเคยกับเราแต่กลับปฏิเสธที่จะยอมรับเลือดแล้วเราจะทำให้ของล้ำค่าแบบนี้ยอมจำนนได้อย่างไร จางเซเวียนคิดว่าด้วยความคุ้นเคยอย่างประหลาดระหว่างตัวเขากับตราประทับสภาปรมาจารย์เขาคงจะทำให้มันยอมจำนนได้อย่างง่ายดายแต่ใครจะไปคิดว่ากลับมีปัญหามากกว่าของล้ำค่าอื่นๆที่เขาเคยเห็นมาเสียอีก ขณะที่จางเซเวียนกำลังสงสัยกับปฏิกิริยาของตราประทับสภาปรมาจารย์ก็พลันได้ยินเสียงระเบิดดังลั่นเขาเงยหน้ามองและเห็นค่ายกลปกป้องเมืองก่อร่างสร้างตัวเรียบร้อยแล้วเหรินชิงหยวนกับคนอื่นๆยืนจังก้าอยู่กลางอากาศพวกเขาจ้องลงมาด้วยสายตาเย็นเยียบราวกับจางเซเวียนและคนอื่นๆเป็นแค่หมดหนทางที่รอการบูชายัญ ช่างมันเถอะไม่มีเวลาจะทำให้มันยอมจำนนแล้วเอาไว้ค่อยตรวจสอบทีหลังจางเซเวียนคิดขณะเก็บตราประทับสภาปรมาจารย์เข้าไปในแหวนเก็บสมบัติ ซึ่งตราประทับนั้นก็เข้าสู่แหวนเก็บสมบัติของเขาอย่างว่าง่ายไม่แสดงอาการขัดขืน สิ่งนี้ทำให้จางเซเวียนนึกถึงโลกเก่าของเขาชายหน้าตาทำดำสามัญคนหนึ่งหลงรักสาวสวยผู้โด่งดังเขาสามารถเชิญเธอออกมาและพูดคุยกับเธอได้ แต่เมื่ออยากสานสัมพันธ์ให้ก้าวไกลไปกว่านั้นก็กลับถูกผลักออกอย่างไร้เยื่อใยลงท้ายสิ่งที่หมอนั่นคิดว่าเป็นความรักกลับเป็นแค่แผนการของสาวสวยคนนั้น ไม่ต่างอะไรกับตราประทับสภาปรมาจารย์มันยอมรับการสัมผัสของเขาอย่างว่าง่ายไม่ขัดขืนแม้เมื่อเขาเก็บมันเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติแต่เมื่อเขาพยายามจะทำให้มันยอมจำนนมันกลับปฏิเสธที่จะตอบสนอง จางเซเวียนถ้าคุณยังหลงเหลือความทรงจำว่าคุณเป็นปรมาจารย์ผมขอให้คุณส่งตราประทับสภาปรมาจารย์คืนมาไม่อย่างนั้นคุณแน่ใจได้เลยว่าวันนี้ห้องโถงแห่งยาพิษกับเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณจะกลายเป็นอดีตเหรินชิงหยวนตวาดเสียงเย็นชา ก่อนหน้านี้เขายังคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะจับตัวจางเซเวียนโดยยังมีชีวิตอยู่และใช้กำลังบังคับเขาให้อยู่ภายใต้การควบคุมแต่ข้อเท็จจริงที่อีกฝ่ายกล้าฉกฉวยตราประทับสภาปรมาจารย์ของเขาไปและถึงกับเก็บเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติด้วยก็ไม่มีหนทางเหลือให้ไกล่เกลี่ยอีกแล้ว การฉกฉวยเอาตราประทับสภาปรมาจารย์ไปต่อหน้าสาธารณชนถือเป็นการเหยียดหยามสภาปรมาจารย์อย่างรุนแรงและสถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเพราะลูกศิษย์ทั้งสองของเขาเป็นบุคคลผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งควบคุมห้องโถงแห่งยาพิษขณะที่อีกคนได้รับมรดกตกทอดของเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณ หากไม่ลงโทษพวกนั้นอย่างเด็ดขาดทุกอย่างจะบานปลายศัตรูของสภาปรมาจารย์จะมาเป็นพันธมิตรกับห้องโถงแห่งยาพิษหลังจากที่ได้รู้ว่าพวกเขานำตราประทับสภาปรมาจารย์มาได้สำเร็จเพื่อเพิ่มพละกำลังให้กับตัวเอง ในขณะเดียวกันความล้มเหลวของสภาปรมาจารย์ในการปกป้องสัญลักษณ์แห่งอำนาจของพวกเขาจะส่งผลให้พันธมิตรสูญเสียความมั่นใจดังนั้นพวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้วิกฤตการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ทำให้พวกเรากลายเป็นอดีตก็ลองดูสิมาดูกันว่าคุณพร้อมจะยอมสูญเสียผู้คนมากมายขนาดไหนเพื่อแลกกับความตายของพวกเราเว่ยหรูเย็นคำราม เธอสะบัดข้อมืออีกครั้งแล้วรังสีพิษที่อยู่รอบตัวเธอก็แผ่ออกไปยังพื้นที่โดยรอบเกิดเป็นปราการกั้นตัวเธอกับคนอื่นๆไว้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือพลังปราณทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ปราการแสงจะได้รับผลกระทบจากรังสีพิษนั้นแม้แต่ปรมาจารย์ระดับ9ดาวก็ยังรับไม่ไหว เจ้าพวกโง่เหรินชิงหยวนคำรามลั่นก่อนจะเงื้อดาบเหล่าปรมาจารย์เปิดใช้ค่ายคนกุยซิง ฟืบ บรรดาปรมาจารย์ระดับ9ดาวรีบเข้ายืนประจำจุดของตัวเอง ในชั่วพริบตาพลังงานมหาศาลจากค่ายกลก็พุ่งเข้าสู่ปลายดาบก่อเกิดบรรยากาศอันน่าเกรงขาม จัดการ พลังงานจากปลายดาบพุ่งตรงออกไปราวกับลำแสงสีทองฉีกพื้นที่โดยรอบให้ขาดเป็นทางยาวเมื่อสัมผัสกับปราการของรังสีพิษมันก็หยุดชะงักไปครู่หนึ่งแต่ในชั่วพริบตาพลังงานนั้นก็พุ่งผ่านรังสีพิษเข้าไปราวกับฉีกกระดาษออกเป็นสองส่วน ฮึมมอมอลู่ชงคำรามและขยายขนาดจิตวิญญาณของเขาจนใหญ่ขึ้นหลายสิบเมตรจากนั้นก็ทะลุผ่านมิติไปใช้พลังจิตวิญญาณของเขาแทนเส้นด้ายเพื่อเย็บรอยแยกของมิติที่ขาดไปเพราะลำแสงนั้นให้ติดกันใหม่ ใช้พลังจิตวิญญาณของคุณเย็บมิติหรือสมกับที่เป็นผู้พยากรณ์จิตวิญญาณช่างมีวิธีทางอันน่าทึ่งอยากเห็นนักว่าคุณจะรับมือได้นานแค่ไหนเหรินชิงหยวนเยาะขณะตวัดดาบใส่ลำแสงนั้นอีกครั้ง ฟึบ ดาบพุ่งลงไปด้วยพละกำลังมหาศาล ลู่ชงหน้าแดงก่ำขณะที่รอยเย็บที่เขาใช้พลังจิตวิญญาณซ่อมแซมไว้ต้องเผชิญกับแรงกดดันหนักหน่วงจากดาบ ทำให้มันหมดสภาพไปอีกครั้ง เขาไม่ได้อ่อนแอแต่ค่ายกลที่ประกอบด้วยพลังของปรมาจารย์ระดับ9ดาวถึง16คนรวมทั้งเหรินชิงหยวนด้วยนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ตัวเขาจะรับไหว ในเวลาเดียวกันดาบนั้นก็พยายามจะแหวกปราการพิษที่เว่ยหรูเยียนสร้างขึ้นทำให้ใบหน้าของเธอซีดเพือดเหงื่อหยดเป็นทางจากหน้าผาก ท่านอาจารย์พวกเราใกล้จะรับไม่ไหวแล้วเว่ยหรูเยียนอุทานอย่างร้อนใจขณะมองหน้าจางเซเวียน จางเซเวียนพยักหน้า ขณะที่ศิษย์สายตรงทั้งสองกำลังปัดป้องกันโจมตีจากค่ายกลเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยเขาใช้ช่วงเวลานั้นตรวจสอบค่ายกลอย่างถี่ถ้วนและค้นพบข้อบกพร่องจำนวนหนึ่งแต่เนื่องจากข้อบกพร่องเหล่านั้นอยู่ไกลเกินไปด้วยสภาพของเขาตอนนี้เขาเอื้อมไม่ถึง ผมจะชี้ทางให้คุณทั้งคู่นะคุณคนใดคนหนึ่งจะต้องออกแรงมากหน่อยแต่ถ้าสำเร็จหลักก็ค่ายกลจะหมดสภาพทันทีจางเซเวียนพูด แต่ยังไม่ทันจะถามก็เกิดเสียงระเบิดดังลั่นราวกับมีบางสิ่งแตกสลายจากนั้นเหรินชิงหยวนที่วางท่าสง่างามอยู่เมื่อครู่ก็เสียการทรงตัวทำให้เกือบร่วงลงมาจากกลางอากาศพลังงานจากดาบของเขาที่สูญสลายไปอย่างกระทันหันทำให้พลังปราณของเขาเดือดพล่านเขากระอักเลือดออกมากองใหญ่ เหรินชิงหยวนพยายามระงับพลังปราณที่เดือดพล่านของเขาเอาไว้ก่อนตวาดก้องเกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่ก่อนพลังงานที่ค่ายกลส่งให้เขาได้หยุดชะงักไปกระทันหันถ้าไม่ใช่เพราะระดับวรยุทธ์ที่ทรงพลังเขาคงตายเพราะแรงตีกลับแล้ว เรียนรองประธานเหรินพวกเราก็ไม่แน่ใจประมาจารย์คนหนึ่งบินมาและอุทานด้วยริมฝีปากสั่นเทาสภาประมาจารย์ที่อยู่ใจกลางค่ายกลหน้าวิ่งหนีไปแล้ว JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง